ลุงดูเขาเต้นกันดิพร้อมกันเลยอ่ะ
ควย ความเท่ไม่มีแล้วไอ้เหี้ย
แล้วดูรถดิจอดอย่างเท่แล้วดูเต้นกันดิ
ควยเอ้ย
นะครับผม
ไคจูหนึ่งอัน อะไรมา
อาจจะออกไปอาจจะมีดาวตก
ทำไมลุงรีบเข้าจัง
ดาวตกไปหลังคาคุกอ่ะดูหน่อยอันตรายกว่าต่อผู้ต้องขัง เขาบอกว่าดาวตกจะพุ่งลง
7เท่าไหร่นะครับ7
เฮ้ยรถเฮ้ยโอยะโอยะคันดำคันดำ
เก็บในตู้แล้วต้องออก
โอยะ
หมอ
คนเนี้ย
ไม่ต้องเก็บไม่ต้องออกไม่ต้องออก
ไป
ลำท่าอะไรอ่ะลำท่าอะไร
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
ลูกก็หมอบลูกลมมาเลยเงี้ย
โอ้ยโหดเกิน
ลบ
เยี่ยม ควรได้เห็นมันตอน30นาทีที่กูเข้าคุกไก่เกียรถตำรวจก็ยังไปส่งกูเลย
จริงจริงอันนี้
ตัวเองมันน่าจะที่อะไรอยู่
ล่อนขับรถไปขับรถมา
เฮ้ยแล้วไงอ่ะ
ตาย นี่อะไรอยู่ข้างใน
เฮ้ย
นี่
อะไรอ่ะจิมมี่
นั่นไงนอนดิ
เฮียเวรกรรมลงไม่ได้สัตว์ติดแล้วไอ้เฮียเวรตะไลแล้วกู ติด มีอาวุธปะน่ะ
ไม่มีค่ะ
เฮ้ยตำรวจมีไปแล้วไอ้เฮียได้นะน่ะ ได้ก็เฮียแล้วไอ้สัตว์ลอยไปโคตรไกลอ่ะ อะไรเซอร์
แล้วผมจะขึ้นไปหาลุงยังไงอะลุงก็สรรหาเทนแล้วสมควรแล้วได้เทนระยำแห่งปีอะแล้วมันขึ้นมาที่ท่าไหนวะน่ะ
มึงดูตำรวจลอยมาดิ
แล้วมันก็พยายามนะพอมันลงไม่ได้
กระจกแตกแล้วกระจกแตกแล้วกระจกแล้ว แย่ยิงตก
ล้อแตกหมดแล้วล้อแตกหมดแล้วล้อแตก
อะไรโอ้ย อะไรโอ้ย
พี่ดอนมีคนตายอ่ะดูดิ
ต้องช่วยชีวิตคนก่อน
อะไรวะน้า
กระจกไม่แตก
ทุบกระจกเขาดิเอาตีนทุบกระจกเขาอ่ะ เอ้ยมึงก็ตีนกระทืบกระจกเขาดิ โอ้ย เอาตีนทุบกระจกเอาตีนทุบกระจกแล้วก็ยิง
พี่เคถอยก่อน
แล้วแตกแล้วแตกแล้ว
ไม่เห็นแตกเลย
แตกแล้ว
จะแตกแล้วจะแตกแล้ว
อย่าทำผมอย่าทำผม เฮ้ย เฮ้ย
โอ้ โดนคอมเมนต์ว่ะ
โอ้ยเหี้ย
โอ้
โอ้ยเหี้ย
โอ้
สแตม
เดี๋ยวพี่เหลือกี่นาที
ถอยไปก่อนไบเกอร์ถอยไปก่อนเดี๋ยวมันล็อกถอย
ไบเกอร์ถอย
เหลือสองค่ะ
สองแล้ว
ไม่ทะลุอ่ะไม่ทะลุตัว
พี่
เฮ้ยโดนศพโดนศพโดนศพแล้วโอเครู้เรื่องละ
ว้า
อ้าวแม่งเลย
ว้า
อ้าวแม่งเลย
พี่เคผมจะบินฮอนะ
ลง
อะไร
ลงเถอะ
ไม่เกี่ยวกันอ่ะกูไม่ลงอ่ะ
อย่างชอบเลย
แต่ในเมื่อเราไอ้เหี้ย พิงไว้หน่อยพิงไว้หน่อยยังไม่หลบพิงไว้อย่าขยับโอ้โห
เอาหน่อยลูก
ไม่บอกคุยกันดีๆ
มึงพิงให้กูก่อนสิแล้วมันจะขยับทำไมเล่า
นะลูกพี่
หมอเปลี่ยนสีมาแล้วเนี่ย
ใครถามมึงใครอนุญาตให้พวกมึงพูด นะ
โทษครับ ก็ผมขออภัย
โหดจังเลยครับ
ดูแลลูกน้องต้องอย่างนี้แหละ พี่ชาย
ผู้พันครับผู้พันตัวจริงขอน้ำอีก2 ขวด
เดี๋ยวให้
ขอน้ำหรอกครับ ครับผม
หมดแล้วครับ หรืออะไรเลย
มึงอยู่กับกูมึงดูจนนะขอน้ำ2 ขวด
ผมมี
อย่าเข้ามาใกล้นายเราออกไป
ออกไปครับออกไปครับออกไปครับ
ไม่ได้ผู้หญิงไม่ห้ามเลยผู้หญิงไม่ห้ามเลย
ไปครับไปครับไปครับ
ออกไปครับ
เอาไป
ผู้หญิงไม่ห้ามเลยผู้หญิงไม่ห้ามเลยไม่ได้ครับไม่ได้ไม่ได้
ไปไปอุ้มออกไปครับ
ไม่ได้ได้ผมอ่อนไหวต่อผู้หญิง
ใช่ใช่
จริงครับ
อย่าให้ผู้หญิงเข้าใกล้
ทุกคนปกป้อง VIP
นายว่า นายวิ่งเลย
พิงมาอีกแล้วพิงมาอีกแล้วพิงไปพิง ไอ้พิงไอ้ออกไป
ออกไป
ปลอดภัยแล้วนาย
ลืมบอกครับเครื่องบินที่จะพาลุงไปอยู่ข้างหลังนู้นครับไม่ใช่ลำนี้
อ้าว ได้เหรอ
ใช่ครับเครื่องบินที่จะพาลุงไปประเทศนู่นอยู่ข้างนู้นครับนู่น ไม่ใช่ลำนี้ครับ
กระทืบหน้ามันยังไม่ได้กระทืบหน้ามันเลยยังไม่ตั้งตัวเลยตะกี้เนี่ย เดี๋ยวไม่เอาไม่เอากูขอร้องเรื่องนี้กูไม่เอา
ลุงขอโทษ
กูยอมตายเลย
ผมขอโทษผมขอโทษลุงผมลืม
กูยอมตายเลยมึงฆ่ากูเลยกูบอกให้มึงเอากูไปฆ่าเลย
ผมไม่จำไม่ได้ผมลืม
ถ้ามึงจะทำอย่างเงี้ยกูนะมึงเอากูฆ่าเลยไอ้ห่า
ไม่ลุง ฟังผมนะผมลืมผมขอโทษผมไม่ได้ตั้งใจ
ร้องยังหมา
อยู่กันด้วยนะอยู่กันด้วยนะผมขอโทษ
เมื่อได้ยินเสียงร้องอันวนคานเมื่อกี้
กูมาดมาเฟียหมดแล้วเมื่อกี้ดิ เดี๋ยวออกเลย
ลุงฟังก่อนขอโทษนะ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรผมก็
คิดว่าหล่อนักหรอ
คุณชายตามผมมาด้วยคุณชาย
ก็ไม่ได้หล่อเท่าไหร่หรอก
ก็เลือกได้แล้วกันนะ
โอ้โห
แป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งนะ
อย่าครับอย่าครับอย่าใจเย็นครับ
ไม่ได้ว่าอะไร
ใจเย็นครับใจเย็น
ว่าอะไรเมื่อกี้พูดว่าอะไร
กลับไปได้แล้ว
ใจเย็นครับใจเย็น
พูดว่าอะไร
ครับนี่อะไรครับนี่ได้
ไม่ได้มาจากเพลงครับไม่ได้มาจากเพลงเมื่อกี้ครับ
ไม่จะให้คุยตรงนี้หรือมึงจะให้กูไป
เพลง
ตรงไหนครับ
เดี๋ยวครับเดี๋ยวครับ
ครับเดี๋ยวครับ
ในเกมดิในเกมดินอกเกม
ไม่ก็คุยในนี้ไงก็คุยในนี้ไงก็ถามว่าเมื่อกี้พูดว่าอะไร
ไม่ได้พูดว่าอะไรไม่ได้พูดว่าอะไร
ไม่ไปฟังเพลงผิดท่อนหรือเปล่า
เมื่อกี้นี้เบอร์เกอร์ถามแค่ว่าเมื่อกี้พูดว่าอะไรแล้วเขาก็บอกว่าไม่ได้พูดอะไร
ไม่ได้พูดอะไร
แต่เมื่อกี้ได้ยินอยู่ว่าเขาพูด
เพลง
เขาทำเพลง
เพลงเมื่อกี้ไงจะเขาเปิดเพลงไงทำไหมเพลงอะไรอะไรยังไง
ส่งแขกส่งแขกว่าบ้าน ไปส่งแขกพวกเราไปส่งแขกไปส่งแขก
ลืมบอกครับเครื่องบินที่จะพาลุงไปอยู่ข้างหลังนู้นครับไม่ใช่ลำนี้
อ้าว ได้เหรอ
ใช่ครับเครื่องบินที่จะพาลุงไปประเทศนู่นอยู่ข้างนู้นครับนู่น ไม่ใช่ลำนี้ครับ
คุณลุง
สังหานะ
ตก
ตก
ปั๊มน้ำมันพี่
มากันให้ครบเลยทีเดียวจะได้จับทีเดียว
ใช่ไหมลุงรอใช่ไหม
มากันให้ครบ
เขารอครับ รอคนมา
เลขเคสเดี๋ยวดูให้
เขาเติมน้ำมันรออยู่อ่ะ เติมน้ำมันให้พร้อมครับผม วันนี้ผมไม่ได้วอร์มเลย
เคสแรกลุง
ใช่
ลุงครับยิ้มหน่อยลุง
202
ยิ้ม
อยู่นอกเมืองอยู่นอกเมืองอยู่นอกเมือง
โอเคครับผมถ่ายลุงเรียบร้อยแล้วครับ
แป๊บนึงมันไม่เท่เลยแป๊บนึงไม่เท่ไม่เท่ไม่เท่ขอถ่ายใหม่ได้ไหม ขอใหม่ได้ปะ
ลุงต้องยิ้มใหม่ลุงต้องยิ้มแล้วก็ยกสองนิ้วด้วย
อันนึงแป๊บนึงอยู่หน้ารถอยู่หน้า
เจอแล้วถ่ายรูปอยู่
โพท่าอยู่โพท่าอยู่เดี๋ยวรูป
เขาโพท่าอยู่ เขาโพท่าถ่ายรูปสู่ตูรีอยู่
ได้ยัง
เรียบร้อยแล้วลุง
โอเค
ขอบคุณครับลุงขอบคุณครับ
อุ้ย เรียบร้อยไอ้บอส
ชนวันหน้า
ใครไปขับรถมาเนี่ย
อย่าดูดบุหรี่ใกล้ปั๊มน้ำมันจะมาไว้
ยิงก็ไม่โดน
ยิงก็
ไม่โดน
ยิงก็ไม่โดน
ยิงก็ไม่โดน ยิงก็ไม่โดน
ยิงก็ไม่โดน
โอ้ยโดนแล้วไอ้เหี้ยโอ้โหโดนกูเลย
ชิบหายละ ชิบหายละ โอ้โหลุง
มันต้องเนรคุณครับ สองขัง
อย่าเลย
นี้เลยคันนี้เลย
ไม่ได้โชว์เลย
ลุงถอดกางเกงเลยเหรอลุงโหดร้ายมากเลยเนี่ย
เฮ้ยอีธานเตรียมตัวเพื่อน Happy birthday
What the
เอามาทุกคน กด F เหรอไอ้เฮียกด F กับเฮียอะไรสัตว์ ไอ้เฮียเอ้ย แล้วกูก็เชื่อด้วยไอ้สัตว์เอ้ย
ยิงให้หนูหน่อย
โอ้ย
ปุ๊บปุ๊บ อุ้ยเหนียว
เอาละไป
วิชาขึ้นกำแพง วิชากระโดดลงหลบตีลังการ้อยจะหลบ
จากการ ไปอะเอาเลยเอาเลย
โอ้ยโอ้ย
ทีละคนทีละคนทีละคน
แตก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 
ไอ้ตีมันขับเก่งนะผมยังชมว่าไอ้ตียังขับเก่งเลย ตีขับเก่งนะผมยังชมว่าตีขับเก่งเลยตอนตีขับ ไอ้ไฟเอ้ย
JK จันทร์อังคารพวกกู JK GTR พวกกู VAK กูไม่ยอมใครแต่ก็ไม่เกเรกูอยู่เหนือสุดคนใน GTA จันทร์อังคารพวกกู JK GTR พวกกู VAK กูไม่ยอมใครแต่ก็ไม่เกเรกูอยู่เหนือสุดคนใน GTA